สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะมื้อนี้เด้อ เอฟ ซี อุ้ยแอดไหมแอดดีใจมากๆนะคะที่ได้รู้จักกับอาจารย์ท่านหนึ่งเป็นสูตรคำนวณนะคะอาจารย์ท่านนี้จะเป็นสูตรคำนวณหลักกะให้รัฐบาลไทยนี่แม่นมากๆนะคะเข้ามาหลายงวดติดแล้วก็โดยเฉพาะเพื่อนบ้านข้ามโขงไปลาวแล้วค่ะเข้ามาติดกันห้างวดซ้อนแล้วนะคะอ่ะเพิ่นอยู่อาจารย์เพิ่นอยู่ในสายแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์นางค่ะ
สวัสดีค่ะ
สบายนี้แล้วค่ะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
เสียงสะท้อนนิดนึงค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
วังนึงหันบ่สะท้อนค่ะเศร้าสะท้อนหรอบ่อาจารย์
เช้าแล้วค่ะ
อ่าเวลาโจพูดกับอาจารย์นางเสียงมันสะท้อนออกไหมคะวังหันบ่สะท้อนไหมคะอาจารย์อาจารย์เปิดเสียงบ่คะ
เปิด เปิดเสียงค่ะ
<laughs> บ่เปิดได้บ่ค่ะเสียงมันสะท้อนออก <laughs> อ่ะ
ได้ยินบ่ค่ะ
ได้ยินอยู่ค่ะอ่าเสียงสะท้อนหายแล้วค่ะโอ้ยดีใจมากๆเนาะค่ะอาจารย์ที่ได้รู้จักสงสัยเป็นคันบ่มีบุญสัมพันธ์นี่สิบ่ได้รู้จักกันเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ป๊าดอาจารย์ไปอยู่ไสมาเลขเข้ามาตลอดบ่ค่ะอาจารย์หรือจังใดค่ะเว้าให้ เอฟ ซี ฟังแหน่ค่ะ
ก็เข้ามาตลอดค่ะ ก็มันก็ มันก็มีหลุดแหน่อยู่ค่ะ
อืมมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ มีเข้าบ้างหลุดบ้างค่ะ
จ้ะอันนี้เว้าเรื่องเพื่อนบ้านข้ามโขงลาวพัฒนาให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยค่ะอาจารย์เข้ามาจักงวดแล้วค่ะ
เข้ามาห้างวดแล้วค่ะ
ป๊าดห้างวดติดเลย
ค่ะ
ป๊าดอาจารย์นางเนาะค่ะคลิปนี้ขอเป็นเพื่อนบ้านเนาะค่ะเพื่อนบ้านลาวพัฒนาเอาไปรวยก่อนเนาะอาจารย์เนาะก่อนที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนก่อนที่จะไปรวยรัฐบาลไทยก็เอาอ่าเพื่อนบ้านข้ามโขงไปรวยก่อนเป็นความเมตตาจากอาจารย์นางเนาะค่ะอาจารย์อ่าเลขมาจังใดแบบใดเป็นสูตรคำนวณมันบ่ค่ะอาจารย์
เป็น เป็นสูตรคำนวณค่ะ คือเลขออกแล้วเฮ็ดได้เลยค่ะ
โอ้มื้อนี้วันที่สิบวันที่วันนี้วันที่สิบ สิบเอ็ดเนาะพรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ดค่ะ
ค่ะสิบเอ็ดค่ะ
อันนี้เพื่อนบ้านลาวพัฒนาเด้อ ฝาก เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะ ผู้ใดที่ อ่าอยากได้เพื่อนบ้านแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์นางเนาะค่ะซึ่งเขาติดกันมาหางวดแล้ว
ค่ะ
อาจารย์นางเมตตาแล้วค่ะงวดนี้เนาะ วันที่วันจันทร์ก็คือวันที่สิบเอ็ดเนาะค่ะสิบเอ็ดพฤศจิกายน หกเจ็ดเนาะค่ะ อันนี้คลิปนี้จะเป็นงวดแรกของลงทางช่องโจพารวยคืองวดนี้เป็นงวดแรกเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
ค่ะ เอาอาจารย์มีตัวใดแน่ค่ะอาจารย์ มีวิ่ง
วิ่งวิ่งแปดกับเก้าค่ะ
อันนี้วิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างบ่ค่ะ
ค่ะบนล่างไปกลับด้วยค่ะ
อ๋อ มีวิ่งด้วยเนาะค่ะ วิ่งบนล่าง มีแปดกับเก้านะคะ
ค่ะ แปดสาม
อ่าทั้งหมดมีกี่หางคะอาจารย์
มีมีอยู่เก้าหางค่ะ
เออเก้าหางเดี๋ยวจะได้จัดกระดาษถูกเนาะค่ะ จะได้วางกระดาษถูกมีเก้าหางตัวแรกค่ะอาจารย์
ค่ะ แปดสาม
แปดสามค่ะ
แปดสี่
แปดสี่ค่ะ
แปดห้า
แปดห้าค่ะ
เก้าสาม
เก้าสามนะคะ
เก้าสี่
เก้าสี่ค่ะ
เก้าห้า
เก้าห้าค่ะ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ค่ะ
สี่ห้า
สี่ห้าค่ะ
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งค่ะ
ขีดเส้นใต้แปดสี่
เดี๋ยวด้วยค่ะแป๊บนึงจัน อย่าเฝ้าเร็วหลายมันจะบ่ครบแปดนาที <laughs> มันสิแล้วก่อน
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวนะคะ วิ่งบนล่างเนาะค่ะแปดกับเก้านี่อ่าเน้นตัวไหนค่ะอาจารย์หรือว่าท่อกัน
ท่อกันค่ะ
น้ำหนักเนาะค่ะ น้ำหนักไปที่เท่ากันเนาะ น้ำหนักท่อกันเด้อ เอฟ ซี เด้อนี่ แล้วก็สองตัวค่ะ เน้นตัวไหนคะอาจารย์
แปดสี่
สองตัวเน้นที่แปดสี่เนาะค่ะ
เก้าสี่
แล้วก็เก้าสี่ค่ะ
เก้าห้า
แล้วก็เก้าห้าค่ะ
สี่ศูนย์
แล้วก็สี่ศูนย์เนาะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ ก็ มีเท่านี้เป็นบ่ค่ะอาจารย์
ค่ะแบบนี้เท่านี้แหละค่ะ
อันนี้คือเพื่อนบ้านเด้อค่ะเอาไปรวยก่อนนะคะ เอฟ ซี เข้าติดกันหางวดแล้วงวดที่แล้วเนี่ยก็เข้าที่ตัวใดค่ะอาจารย์
งวดที่แล้วเนี่ย เข้าเจ็ดสี่ค่ะ
งวดที่แล้วเข้าที่เจ็ดสี่เนาะค่ะเลขออกเมื่อ
ค่ะ
เมื่อวันนั้น อ่าเอียงเนาะออกหยังฮึ จำได้แต่สี่เจ็ดข้างหลังสองตัวหน้าแม่นหยังฮึจันฮึ
สองตัวหน้า อะไรนะ มันอย่างละสี่
ลาวพัฒนา
สี่เจ็ดเดี๋ยวสี่
เดี๋ยวขอเบิ่งในคลิป ขอดูในไลน์ ในไลน์โจจะมีอยู่ค่ะ เพราะว่าขออภัยได้แอดจำบ่ได้แป๊บนึง เอฟ ซี ใจเย็นๆเนาะค่ะเนาะ นี่ งวดวังหันที่ออกล่าสุดนะคะ ก็คือหกสามสี่เจ็ดเนาะค่ะ สองตัวก็คือหกสามเนาะค่ะ
หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสองหก หนึ่งสองหกสามสี่เจ็ด
ใช่ค่ะ อันนี้เลขหกตัวเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะงวดวันที่แปด ค่ะงวดวันที่แปดนะ
แต่ว่าอาจารย์ให้เจ็ดสี่มาเนาะค่ะ อันนี้แอดสิบ่ได้เอาของเก่ามาลงให้เพราะว่า
ค่ะ
อ่า แอดยังบ่ได้ทันได้ลงเพราะว่าช่องแอดลงเป็นคลิปแรก ก็สิ
ค่ะ
ก็ติดตามเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่า อ่า เข้าติดกันมาห้างวดซ้อนแล้ว ซึ่งก็
ค่ะ
บ่แม่นธรรมดาเนาะค่ะ ไม่ใช่เรื่อง
มือ มือวันที่หกพฤศจิกายนเนี่ยก็เขาหนึ่งเจ็ดเขาหนึ่งเจ็ดล่างต้องตรงกับโตเน้นค่ะ
อืม ตัวที่วงกลมให้ เลยแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ค่ะตัวที่ขีดเส้นใต้ค่ะ
ค่ะ เจ็ดสี่ เจ็ดสี่นี่คือออกตัวกลับเนาะค่ะ คือออกสี่เจ็ด แต่ว่าซื้อเลขเราต้องกลับพร้อมเนาะค่ะ
ค่ะ
ซื้อเลขเราต้องกลับด้วยนะคะ
ฮัลโหล
เนาะค่ะ
แม่นอยู่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็เข้าเลี้ยงกันมานี่หลายงวดแล้วก็
ค่ะ
อ๋อจ้ะ
ก็ ลองเบิ่งฟังฟังเบิ่งนำแหน่เพราะมันหลายงวดแล้ว
แล้วก็งวด งวดก่อนน่ะก็ออกหนึ่ง เอ่อ หนึ่งเจ็ด
ฮัลโหล
หนึ่งเจ็ด อิหยังคืออาจารย์ฮะ
จ้า
งวดก่อนนี้ออกหนึ่ง
งวดก่อนน่ะมัน
อืมมันมึนเวียนเนี่ย
สอง สองหนึ่งหนึ่ง
เออ คือก็เหนื่อยแม่
ออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดล่าง
อืม ก็กินยา
แม่นอยู่ค่ะ
ก็แปดหก
ค่ะ
สองหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดหก
ยังไม่ได้ไป ไปกินพาราไป
สองหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดหก
อืมเดี๋ยวไม่แน่เย็นๆอาจจะไป
ออกหนึ่งเจ็ดแปดหกเนาะค่ะอาจารย์เนาะ ก็คือสองตัวล่างออกหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ
จ้ะ
อืมอืมปวดหัวมีไข้
ค่ะ แล้วก็งวดก้อนเนี่ยค่ะอาจารย์
อืม
อีก อีกงวดหนึ่งได้ค่ะ
อีก
จ้ะ
อีกงวดหนึ่ง
แล้วไม่ทำอะไรกินข้าวยัง อืม
วันที่สี่
อ่าจ้ะ อ่ะอ่ะ ลูกนอนก่อนจ้ะ
งวดวันที่สี่นั่น เจ็ดห้าแปดเก้า
เจ็ดห้าแปดเก้าเข้าตัวไหนคะอาจารย์
เข้าห้าเจ็ดค่ะ
โอ้
เข้าตัวกลับ
เข้าตัวกลับเนาะค่ะเข้าห้าเจ็ดอันนี้
ค่ะ
อันนี้ย้อนหลังให้สามงวดเนาะค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเข้าติดกันห้างวดซ้อนแล้วสำหรับเพื่อนบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ลาวพัฒนาเนาะค่ะโอ้ยเนาะ ดีใจเนาะอาจารย์เนาะ ที่ได้ได้พบกันเนาะ เว้าคุยกันไปกันมาโอ้ยเนาะเป็นจังบุญจังได้สัมพันธ์กันเนาะอาจารย์อาจารย์ฝากเบอร์โทรให้ เอฟ ซี นะค่ะหาเพิ่นมีโชคมีลาภนำเพิ่นสิได้โทรหาอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ศูนย์หกสองค่ะ
ค่ะ
เก้าศูนย์หก
ค่ะ
สองห้าเก้าเจ็ด
ค่ะ เด้อ เอฟ ซี ผู้ใดอ่าหามีโชคมีลาภนำอาจารย์เนาะค่ะ จะโทรไปค่าปากกาค่าสมุดก็ตามนี้ได้เนาะค่ะหรืออยากไปพูดคุยแนวทางเนาะค่ะกับอาจารย์นาง ก็ได้ ตามนี้เนาะค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์นางเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทาง อ่าให้ เอฟ ซี แฟนช่องของโจพารวยเนาะค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเด้อค่ะอาจารย์เด้อ
ค่ะ ค่ะ
โอ้บ่ทันได้ทวนตัวเลขให้ เอฟ ซี อยู่ <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึงอาจารย์อย่าเพิ่งไปเด้ออันนั้นนี่เด้อค่ะ อ่าอาจารย์นางเนาะค่ะลาวพัฒนาเพื่อนบ้านวันที่สิบเอ็ดคือวันจันทร์พรุ่งนี้เนาะค่ะที่อัดคลิปวันนี้คือตรงกับวันอาทิตย์ที่สิบพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วิ่งบนล่างแปดกับเก้าเนาะค่ะ แล้วก็
ค่ะ
จับคู่นะคะสองตัวแปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่หนึ่งเนาะค่ะ อาจารย์เน้นที่แปดสี่
ค่ะ
เก้าสี่ เก้าห้า สี่ศูนย์เนาะค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เอาอาจารย์คลิปนี้อวยพรให้ เอฟ ซี นะค่ะอาจารย์
อาจารย์แฮงเว้าบ่ค่อยเก่ง
<laughs> บอกไก่มีโชคมีลาภมีหมาเฮงปังดังรวยสุบุสุคน <laughs> เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
ให้ร่ำให้รวย
ค่ะ
ให้โชคโชคมันมันสุบุสุคนอาจารย์มากราบขอบคุณมากค่ะอาจารย์ที่แบ่งปันแนวทางค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าเพิ่งว่างเด้ออาจารย์ เดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนเนาะค่ะเอาอ่าก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยด้วยนะคะ
จ้ะ
อ่าขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ให้งวดนี้ให้ถูกเด้อค่ะให้หยิบให้จับ บ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือเพื่อนบ้าน ก็ให้ถูกให้เข้าทุกๆงวดค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ